ครับ เจอพ่นสีเป่าจัดไทยครับ เจ้าพยัคฆ์จัดอีกแล้วครับ แต่เศร้าเลยครับ คู่สู้กันเป็นเกือบยี่สิบนาทีครับ นะ นี่เสียงไงอยู่หันเสียงไงขลุ่มดิ นี่นะบักเสียงไงขลุ่มเอ้ยบักเสียงไงควาง
อืม
เรียบร้อยแล้วครับใช่ครับจันตอง เจ้าพยัคฆ์จัดให้แต่เช้าเลยครับ
เรียบร้อยครับ
ฮะ อุ้ยนกไว้ <laughs> เต้นยักแต่ ดินนี่ดินเดี๋ยวก็ออกได้ออกดู มื่อนี้ โอ้ เป็นเลิกที่ดีครับ เลิกยามที่ดี เฉลย สองกุ๊กครับสองกุ๊กเต็มตัวนี้เสียงกลาง
ครับพี่น้องเอ้ย เอาเลยครับวันนี้ครับ
เช้าเลยครับ ยังสลัวสลัวอยู่
นั่นเขาก็ต้องเรียนอาจารย์เอ้ย
ครับเดี๋ยวเราส้มหน้าตาครับ